สวัสดีค่ะโค้ชพี่ต่ายค่ะ วันนี้พี่ต่ายจะมาแนะนำไอเทมเด็ดนะคะ ของร้านนมแม่ที่พี่ต่ายอยากแนะนำค่ะ ก็คือปั๊มมือ Amaryll นะคะ อยากจะมาบอกว่าความดีงามของเขาที่พี่ชอบมากๆนะคะ ก็คือ วันนี้เหมือนเรามาเป็นแกะกล่องนะคะ คุณแม่ก็ให้ดูแต่ละชิ้นเลยค่ะว่าได้อะไรไปบ้าง ถ้าซื้อเป็นตัวเซตนี้นะคะ ก็ตัวนี้ค่ะจะมีกรวยปั๊มข้างในเนี่ยให้ทั้งหมดเนี่ย คุณแม่คะ3ขนาดนะคะ มีไซส์ 28 นะคะ เราก็มีไซส์ 26 จ้ะ เราก็มี ตรงนี้ค่ะ ซ่อนไว้ คือกรวยปั๊มไซส์ 31 นะคะ หลายคนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว ให้มาทำไมเยอะแยะ ดียังไง ก็คือว่าต้องเล่าก่อนว่ากรวยปั๊มที่มีให้ไปหลายขนาดเนี่ยค่ะคุณแม่ เพราะว่าในระหว่างทางที่คุณแม่ปั๊มนมนะคะ มันจะมีการขยาย แล้วก็มีการแบบคัดตึงขึ้นมา พอถึงเวลาที่ แม่ต้องใช้ไซส์ไหนเนี่ยค่ะ แม่สามารถที่จะเลือก หยิบใช้ได้เลย เพราะว่ามันอยู่ในเซตนี้แล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อีกไอเทมเด็ดของร้านนมแม่ที่ถ้าซื้อแยกอย่างเดียวนี่คือชิ้นนี้ 150 บาทนะคะ ไม่แน่ใจเห็นไหมคะเนี่ย แปรงจิ๋วค่ะ สินค้าขายดี ของร้านนมแม่ ใครจะคิดว่าคืออันนี้ <laughs> แปรงจิ๋วค่ะ ความดีงามที่พี่ชอบนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็ชอบด้วยจริงๆก็คือเนี่ยค่ะ มันสามารถไปทะลุทะลวงเนี่ย ตัวกรวยปั๊มเนี่ยได้ทุกอันจริงๆนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมี นี่ค่ะ วาล์ว spare วาล์วปากเป็ดไปให้1ชิ้น นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มี ฝาปิดขวดนมค่ะ ไปให้ด้วยเราก็จะมีตัวนี้เป็นตัว เขาเรียกว่า Optiflow นะคะ ซิลิโคนเสริมกรวยปั๊มของ Ardo เดี๋ยวให้ดูแต่ละชิ้น เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ มีแถม แผ่นซับน้ำนมไปให้ด้วยนะคะคุณแม่ ดีงามค่ะ ชอบค่ะ ก็ทั้งหมดนี่คือ ที่คุณแม่จะได้ไปก็จะมี Optiflow ตัวเสริมนะคะสำหรับ คุณแม่ที่บางคนจะชอบการใส่ซิลิโคน แล้วก็ อีกความดีของตัว ซิลิโคนตัวนี้นะคะ Optiflow นะคะ ก็คือคุณแม่ต้องใช้กับกรวยปั๊มไซส์ 31 เท่านั้นนะคะ พอเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย จะเสมือนว่ากรวยปั๊มอันนี้เป็น ไซส์ 26 แล้วก็เวลาที่เรา นี่ค่ะ มันจะดูไม่สนิทแบบนี้ค่ะคุณแม่ อย่างนี้นะคะ บางทีบางคนก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันประกอบถูกหรือเปล่า นะคะแต่จริงๆประกอบถูกแล้วค่ะ แล้วก็จะบอกว่าด้วยความที่ซิลิโคนเนี่ยค่ะคุณแม่เห็นไหมคะเวลาอันนี้สมมตินี่คือหัวนมนะคะคุณแม่เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย ซิลิโคนทั่วไปเนี่ยจะมาถึงแค่ประมาณครึ่งทางตรงนี้นะคะแต่ว่าซิลิโคนของ Ardo เนี่ยค่ะคือเข้าไปสุดเลยทำให้ปัญหาเวลาที่เราปั๊มนมค่ะแล้วหัวนมเนี่ยไปเสียดสีกับขอบซิลิโคนตรงนี้แล้วทำให้หัวนมบาดเจ็บเนี่ย กับ Optiflow ชิ้นนี้คือจะไม่มีเลยนะคะเพราะว่าเขาจะไม่ไปเสียดสีกับอะไรทั้งนั้น แล้วก็ทำให้คุณแม่เนี่ย เวลาที่คุณแม่ปั๊มเนี่ยค่ะคุณแม่สามารถที่จะ ดึงตรงนี้ออกมาแล้วก็ช่วยนวด เต้านะคะผ่านตัว Optiflow ไปได้โดยที่นมก็คือยังปั๊มอยู่ แล้วก็ตัวซิลิโคนก็ไม่หลุดออกมาอันนี้คือข้อดีมากๆที่บางคนไม่รู้ว่าตัว Optiflow ช่วยได้นะคะก็คือตัวซิลิโคนเนี่ยก็คือเรานวดผ่านตัวเนี่ยช่วยกระตุ้นเต้านมไปด้วยนะคะอันนี้คือข้อดีของเขาเลยต้องใช้กับกรวย31เท่านั้นซึ่งในเซตของกรวยปั๊ม Amaryll เนี่ยมีกรวยปั๊ม31เนี่ยแถมไปให้ด้วยนะคะแล้วก็ถัดมาคือกรวยปั๊มไซส์28ก็เวลาเราใช้ค่ะคุณแม่ถอดตัวนี้ออกมา นี่ค่ะ ใส่เข้าไปกับตรงนี้นะคะเป็นการลดไซส์กรวยปั๊มก็ หมุนเข้าไปนิดนึงเห็นไหมคะคุณแม่ไม่ร่วงนะคะบางทีบางคนประกอบไม่เป็นก็บางทีสมมติเราใส่แบบอย่างเงี้ย มันก็จะร่วงออกมาต้องหมุนนิดนึง นะคะเคล็ดลับค่ะทริคเล็กๆนะคะแล้วก็ เซตนี้ค่ะคุณแม่ พี่ต่ายชอบมากเพราะว่า เป็นปั๊มมือที่เป็นตัวช่วยให้เราไม่ตกรอบให้เรามีวินัยกับการปั๊มแล้วก็เป็นปั๊มมือที่นุ่มมากนะคะคุณแม่แล้วก็ตัวก้านจับเนี่ยค่ะเขาจะยาวมากๆก็คือทำให้เราเวลาเราปั๊มเนี่ยเราจะไม่เมื่อยมือนะคะก็ เดี๋ยวฐานรองเนาะ นี่ค่ะ เวลาเราถอดก็คือ ขวดตัวนี้ค่ะ ดึงออกมาได้เลยก้าน นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัว standard จะเป็นไซส์26นะคะแล้วก็อันนี้ นี่ค่ะดึงนี้ออกมา พอเวลา แม่จะเปลี่ยนไซส์สมมติไปเป็น ไซส์นี้นะคะก็คือแค่เปลี่ยน วาล์วค่ะ ดันเข้าไป ขวดนมค่ะ แล้วก็ถ้วยนะคะตอนนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะคุณแม่ง่ายนิดเดียว แล้วก็โยกก็คือ ด้วยความที่เขาประกอบง่ายนะคะแล้วก็พกพาง่ายแล้วก็คือมีแค่เซตนี้คุณแม่ก็สามารถที่จะปั๊มนมได้แล้วนะคะสมมติถ้าเกิดว่าคุณแม่เนี่ย บางทีกลางคืนเรา เหมือนเราง่วงนอนค่ะคุณแม่แต่อย่างน้อยคือเราต้องระบายน้ำนมออกจากเต้าเพื่อยังทำให้น้ำนมมีการผลิตอยู่นะคะไม่ตกรอบเต้าไม่คัดตึงนะคะก็อยากให้ตัวเนี้ยใช้เป็นตัวช่วยแล้วก็คุณแม่ท่านไหนที่ อยู่ในสถานที่ทำงานหรือว่าบางทีอยู่ ในรถนะคะหรือห้องประชุมหรืออะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันแบบไม่ได้มีพื้นที่ในการปั๊มนมที่แบบเราจะทำได้อย่างสะดวกอะค่ะอันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนะคะก็ปั๊มมือค่ะไอเทมเด็ดของร้านนมแม่ที่พี่ต่ายชอบมากๆแนะนำค่ะคุณแม่